เอาแล้วเอาแล้วล้อโยกเลย สโลเอาบ่ได้ครับ สโลขาดเลย ว่ามันคือล่องแนวนี่ เปิดข้าง ฮะ
ห้างเขาแต่งให้
คือบ่ขึ้นพุ่นวะ
ขึ้นไหนเขาบ่แต่งให้
บ่ก็จังว่าเฮาน่าสิขึ้นแซงขึ้นพุ่น อยู่หมดลงเรื่อยเด้นี่ กำมับ ทางนั่นบ่ทันสุดนั่น เออออกแล้วออกแล้วตีอีก สุดแล้วตีออกเออ เหลือนิดเดียว เอามือยู่ไว้นะ สิขึ้นอยู่บ่ดำ ให้เพิ่นควรลงเอา ฮะ โอ้ยมันนั่นโพดเว้ย โอ้ลงคักขนาดพี่น้องเอ้ย เอา เบาๆ อันตรายมากเลยครับเจอเหตุการณ์แบบนี้ ถ้าบ่มีแมคโครนี่ยากเลยครับเนี่ยนี่ ดีดเลย ดีดเลย ดีดขึ้นเลย โอ้ โอ้ ดีดดากบ่ขึ้นเลยครับแบบนี้ จำล้อเลยครับ